สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีบอนสีสวยๆ มานำเสนออีกแล้วนะคะ เพื่อนๆสนใจต้นไหนแคปหน้าจอ ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ค่าส่งคิดเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทค่ะ รับกี่ต้นก็เจ็ดสิบนะคะ เริ่มจากต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าหญิงรัตติกาลนะคะ เจ้าหญิงรัตติกาลอยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ ต้นนี้ราคา สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชอบต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทได้เลยค่ะ ส่วนต้นนี้น้องมีชื่อว่า มณีเมขลานะคะ มณีเมขลาน้องเป็นบอนกาบนะคะ ด่างๆสวยๆแบบนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มณีเมขลาค่ะ ต่อมาต้นนี้น้องชื่อว่าทองสยามนะคะ ทองสยามกระถางสี่นิ้วต้นนี้ด่างสวยมากๆค่ะ ต้นนี้ราคา สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้น้องชื่อว่า มณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สนใจต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าดาราจักรวาลนะคะ ดาราจักรวาลต้นนี้กระถางสี่นิ้วราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สนใจ แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าเลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องชื่อว่ากนกมนตรานะคะ กนกมนตราต้นนี้ราคา หนึ่งร้อยบาทค่ะ สนใจต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้น้องชื่อว่า มณีนารานะคะ มณีนาราต้นนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มณีนารา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สนใจต้นนี้ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องชื่อว่า โรสนะคะ โรสเป็นโรสตัวแผลงนะคะ โรสแผลงค่ะ โรสแผลงต้นนี้ หนึ่งร้อยบาทค่ะ โรสแผลงหนึ่งร้อยบาท สนใจต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องชื่อว่าอับสรสวรรค์ค่ะ อับสรสวรรค์ราคา ห้าสิบบาทอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ อับสรสวรรค์ห้าสิบบาท สนใจต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องชื่อว่าบูรพาราชันค่ะ บูรพาราชันในกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นนี้ราคาห้าสิบบาทค่ะ สนใจรับต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้นะคะน้องชื่อว่าเรนูนครค่ะ เรนูนครต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นนี้ราคาห้าสิบบาทค่ะ เรนูนครห้าสิบบาทค่ะ สนใจรับต้นนี้ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้กันเลยค่ะ ต้นนี้น้องชื่อว่าคุ้มทรัพย์ด่างนะคะ คุ้มทรัพย์ด่างอยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ ต้นนี้ราคาห้าสิบบาทค่ะ สนใจรับต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องมีชื่อว่าอสงไขยนะคะ อสงไขยต้นนี้ห้าสิบบาทค่ะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วห้าสิบบาท สนใจรับต้นนี้ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องชื่อว่ามณีรุ่งแสงนะคะ มณีรุ่งแสง มณีรุ่งแสง ต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ สนใจรับมณีรุ่งแสงต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องชื่อว่าณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์ต้นนี้ด่างสวยมากๆค่ะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ สนใจรับต้นนี้ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องชื่อว่านางรากสดนะคะ นางรากสดต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วราคาห้าสิบบาทค่ะ สนใจรับต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องชื่อว่านางมณีเมนางมณีวาสนานะคะ นางมณีวาสนาต้นนี้ กระถางสี่นิ้วราคาห้าสิบบาทค่ะ สนใจรับต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้น้องชื่อว่าสีคุณปลื้มนะคะ ด่างสวยมาแล้ว สีคุณปลื้มอยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ สนใจรับต้นนี้ราคาห้าสิบบาทนะคะ สนใจแคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องมีชื่อว่าบัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์อยู่ในกระถางสี่นิ้วต้นนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ สนใจรับบัวสวรรค์ต้นนี้เลยนะคะ ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้ชื่อว่าดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ สี่นิ้วล้นๆเลยต้นนี้ราคาสองร้อยบาทค่ะ สนใจรับต้นนี้แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องมีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะ มงคลปฐมอยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ สี่นิ้วล้นๆอีกแล้วต้นนี้ มงคลปฐมนะคะ ราคา แปดสิบ บาทค่ะ สนใจรับต้นนี้แคป แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้น้องมีชื่อว่าเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวอยู่ในกระถางสี่นิ้วล้นๆเลยค่ะ สนใจรับต้นนี้ราคา แปดสิบ บาทนะคะ เจ้าสัว แปดสิบ บาท สนใจทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ต่อไปต้นนี้นะคะ น้องชื่อว่ามณีล้อมเพชรแผลงค่ะ เปิดหน้าด่างสวยมาแล้ว ต้นนี้สนใจรับ มณีล้อมเพชรแผลงต้นนี้นะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ สนใจ ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยจ้า สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ลูกค้าสนใจต้นไหนอยากได้ต้นอะไร ทักแชทมาสอบถามกันได้นะคะ ถ้ามีแล้วจะส่งรูปให้ดูค่ะ บางต้นก็ไม่ได้เอาลงนะคะ เพราะว่ามัน มันเยอะอะค่ะ ไม่รู้จะเอาต้นไหนลงก่อนดี อยากได้อะไรทักมาถามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย